สวัสดีครับ วันนี้เราพามาชมนะครับ พาทุกท่านมาชมเห็ดนางฟ้านั่นเอง อยู่ในสวนนะครับ อยู่ใกล้ๆ บ้านบ่าวหมอนนี่แหละครับทุกท่าน สวนจักรพิมพ์ฟาร์มนะครับ ดูเห็ดนางฟ้าครับทุกท่าน ดอกสวยๆ เลยนะครับ ดอกกำลังสวยๆ ทั้งนั้นเลยนะครับทุกท่าน ดูนะครับ มีการติดไฟให้ด้วยเนาะ เวลาเราจะเก็บจะได้สบายเนี่ย นี่ก็จะมีอยู่ประมาณสี่โรงนะครับ โรงเห็ดนางฟ้า วันนี้นะครับไม่เจอเจ้าของสวนเจ้าของฟาร์ม เราก็จะพาทุกท่านชมนะครับ เห็ดนางฟ้า เดินชมกันครับทุกท่าน มีการฝึกอบรมด้วยนะครับ โอ้ มีไผ่ด้วยนะครับ หนึ่งโรงที่ออกไปแล้ว กำลังเก็บนะครับ โอ้ นะครับ มีออเดอร์แม่นบ่ครับ
เราตอนเย็นเราก็ไปส่งครับ
อ๋อ นะครับ ดูนะครับ
ว่ามีแม่ค้ารับตลอด
เป็นเจ้าของฟาร์มเลยนะครับ นี่นะครับ
ครับ แม่นครับ
สามารถมาเรียนรู้ได้นะครับเนาะ
ได้ครับ ได้ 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 เรียนรู้ได้
อ๋อ ขออนุญาตถ่ายคลิปลงนะครับ
ได้ ได้ ได้
สวยมากเลยนะครับทุกท่าน ดอกสวยๆ มากๆ เลย
นางฟ้าภูฐานครับ
เป็น
จักบาทครับเห็ดนี่
เขาส่งก้อนละ 8 ครับ
8 เนาะ
ใช่
นางฟ้าภูฐานเนาะ
ทางละ 1,500
ทางละ 1,500 ใช่ไหมครับ
ครับผม เป็น 3,000 ก้อนนะ
ก้อนละ 8 บาทเนาะ
ใช่ครับผม ใช่
โอ้
ก็ประมาณ 24,000
เฉพาะนี่
โรงหนึ่งนี่ 24,000 ใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ครับ
โอ้
โรงนี้เราทำโรงเล็ก
ครับ
คือ 2 เมตร 20 คูณ 12 เมตร
ครับ
2 เมตร 20
ใช่ครับ กว้าง กว้าง 2 เมตร 20 ยาว 12 เมตร
อ๋อ
มันจะได้เห็ดอยู่ประมาณนี้นะครับ
คือโรงหนึ่งนี้สามารถจุก้อนเห็ดได้ประมาณ 3,000 ก้อน
ใช่ครับ อ๋อ ใช่
ข้างละ 1,500 นะครับ
ใช่ ใช่
เวลารดนี่เรารดยังไงครับ
รดเฉลียงครับ เฉลียง
อ๋อ
ไปปล่อย
เหมือนกับใช้ละอองเนาะ
ครับ ใช้ละออง เพราะว่ามันไม่ต้องการน้ำเยอะพวกนี้
นี่นะครับ
ไม่ต้องการน้ำเยอะ ถ้าคือท่านถูกน้ำเยอะนี่มันจะเน่า ก้อนมันจะเน่าไว
สามารถเก็บได้ระยะเวลาประมาณกี่เดือนครับ
6 เดือนครับ
6 เดือน โอ้
ถ้าเรารักษาหน้าดีได้ก็ 9 เดือน
โอ้ นะครับ
แต่ถือว่าประเภทมันจะน้อยลงเฉยๆ
ราคาขายส่งนี่โลละ 80 เลยใช่ไหมครับ
ถ้าขายส่งนี่ก็ประมาณ 70 บาทครับส่ง
อ๋อ ราคาส่ง
แต่ถ้าเราขายเองเราขายโลละ 80 นะครับ
เราไปส่งใช่ไหมครับ หรือว่ามีพ่อค้ามารับเลย
เราไปส่งครับ ไปส่ง
อ๋อ
ไม่ ถ้าคือมื้อนี้เด้ 70 บ่
อะไรครับ
มื้อนี้ขาย 70 บ่
80 บาทครับ ในสวน ถ้าซื้อในสวนโลละ 80 บาท
อ๋อ ถ้าซื้อแบบเยอะเนาะ ยกอะได้อยู่ 70 ใช่ไหมราคาส่ง
ครับ ถ้าซื้อไปหมดเลย เออ ได้อยู่
อ๋อ
บ่ คนซื้อหลายดิ
ถ้าซื้อในปริมาณที่เยอะเนาะ เป็นราคาที่เราจะ
ใช่ ใช่ เยอะเราก็
คือเราก็สามารถขายส่งให้ได้
ครับ ได้ ได้ ได้
ไปต่อยอดได้ ก็จะประมาณนั้นนะครับ ได้ นี่นะครับ เป็น โอ้โห เก็บได้ 6 เดือนถึง 9 เดือน ถือว่าสุดยอดมากนะครับทุกท่าน เป็นอาชีพเป็นรายได้เสริมได้เนาะ
ครับลาเงินรายวันครับนี่นะ ได้ทุกวันครับ
ถ้า
วันละ
เคยปลูกแล้วขออนุญาตแบบ
ครับ
เจาะลงลึกนะครับว่าเราลงทุนไปแล้วเนี่ยประมาณเท่าไหร่ครับลงทุนต่อโรงหนึ่ง
ถ้าเราสมมติว่าเรา
ประมาณเนี้ย
ประมาณนี้เนาะลงทุนที่แรกเลย
ครับเสร็จสรรพเลย
ลงเสร็จสับเลยก็ประมาณเกือบ30,000
30,000
30,000จำเป็นต้นๆครับ
ถ้าสมมติตีง่ายคือ30,000เนาะ30,000ต้นๆถ้าเราขาย
ครับประมาณ
ภายในระยะ6 เดือนเนี่ยตีง่าย6 เดือนเราจะได้กำไรไหมครับ
ได้ครับ
อืม
ได้อยู่เพราะว่า เราถัวเฉลี่ยออกมาก็ ก้อนหนึ่งก็ได้ประมาณ3 ขีด
อืม
จนจบ
ครับ
จนจบ จนจบ
ถ้าตี
ก็ได้อยู่ประมาณ สาม สามบาท สามก้อนก็ประมาณ900 โล
900 โล
900 โลก็ เราตีถั่วเฉลี่ยเนาะเอาโลละ70
ครับ
97 9คูณ7อะไร9คูณ7
ก็1,000 โลก็70,000อ่ะ
อ่า
60,000ต้นๆเอาก็ตีกำไรครึ่งต่อครึ่งเนาะ
60,000 กว่า ครับใช่ใช่ได้อยู่ได้อยู่เพียงแต่ว่ามันไม่เป็นเงินก้อน
โอ้โอเคอยู่โอเคอยู่ ครับมันเป็นรายได้ต่อวันของเราที่เราได้อืม
ครับใช่ใช่รายต่อวันต่อวันแล้วเราก็มาใช้จ่ายครอบครัวเรานี่แหละ
ใช่ครับก็ง่ายๆก็เป็นอาชีพเสริมเนาะ
ครับใช่ใช่
เพราะว่าเราก็ถือว่าเราลงทุนครั้งเดียวก็รดน้ำก็เราไม่ต้องใส่ปุ๋ยไม่ต้องทำอะไรใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ใช่ไม่ต้องใส่ปุ๋ยไม่ต้องใส่อะไร
โอ้
ถือมาเก็บ
เป็น เป็นอาชีพที่น่า
เพียงแต่ว่ามันจะพักหน้าแบบ ถ้าเราเก็บไปแล้วก็ประมาณ2-3
ครับ
วันมันก็จะพักหน้า
ครับ
มันพักหน้าแล้วก็2-3 วันมันก็ออกมาใหม่อีก
อืมแต่เนี่ยถือว่าตอนเนี้ยอยู่ในช่วงที่ออกเยอะมากๆเลยนะครับทุกท่าน
นี่ไม่ค่อยเยอะเลยนี่
เหรอครับ
ชุดก่อนโอ้โหเอามือเข้าไม่ได้เลย
โอ้เนี่ยเป็นหน้าที่กำลังออกเนาะแบบนี้
ใช่ครับใช่ครับมันจะเป็นออกมันจะเป็นสปอร์มาเป็นฝอยมา
แบบนี้เนี่ยครับทุกท่าน
ไอตัวนี้ต้องควบคุมอุณหภูมิไหม
ที่กำลังเล็กๆอยู่ ตัวนี้นะครับ
ว่าความเย็นเท่าไหร่
ไม่ครับไม่
ไม่
แต่ถามอีกเกร็ดความรู้อีกทีนึงครับว่าเห็ดเนี้ยจะออกช่วงฤดูไหนที่ออกดีครับ
ถ้าเห็ดในพวกนี้คือเห็ดนางฟ้านี่คือช่วงฤดูหนาว
หน้าหนาว
อ๋อนี่เนี่ยฤดูนี้กำลังพอดีเลยอ๋อครับ
ลูกนี่แหละใช่ใช่ตรงนี้ดีแต่ถ้าหน้าร้อนต้องลงเห็ดขาวเห็ดบด
โอ้
อ๋อ
เป็นความรู้อีกอย่างหนึ่งนะครับอ๋อ
มันเป็นอย่างนี้นะเพราะว่าเรา
แล้ว
ลงเห็ดต้องลงเห็ดตามฤดูกาลเขาเรียกบอกนะ
ครับ
ลงเห็ดตามฤดูกาล
อันนี้กี่เดือนเก็บหมด
ประมาณ6 เดือนถึง9 เดือนจะหมด
หกเดือนถึง9 เดือน
ถึงจะหมด
อ๋อหมด
ลงทุนต่อโรง30,000ที่ยัง
ครับ30,000ต้น
สาม
ใช่
ๆใช่ครับ
คือทุกอย่างเลยเสร็จสรรพทุกอย่าง
เสร็จสับหมดเลย
อ๋อ
ประมาณ
ก็
ทั้ง
30,000 ต้นๆทั้งส
ถือว่าโอเคอยู่นะ
ลง
แลมทั้งแต่ว่าไม้นี้ผมไม่ซื้อแบบไม้อยู่นาเราเอง
อ๋อพื้นที่ของเราเองเนาะ
อ๋อ
ใช่ครับไม้เราต้นเองนะ
ถ้าเราซื้อก็อาจจะมีบวกเพิ่ม
เราซื้ออาจจะบัวเพิ่มบัวอะไรซื้อไม้
มัน
อ๋อ
เสาไม้
เป็นการใช้ทรัพยากรของเราด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่ครับใช่ใช่ใช่ช่วยเราด้วยครับ
อ๋อนะครับเนี่ยก็จะประมาณนี้
ครับใช่
เป็นถ้าพูดง่ายๆคือแบบใจต้องรักด้วยนะครับ
ใช่ใช่ใช่ต้องรักด้วยนะต้องรักด้วยนะ
ใจต้องรักด้วย <laughs> ต้องรักด้วยอาชีพเกษตรด้วยเนาะนะครับ
เพราะว่ามันต้องหนึ่งละบางทีกลางคืนเราต้องได้ลุกมาเก็บนะประมาณ6
ครับ
เหรอ
ทุ่มตี 1ก็ลุกมาเก็บ
อืม
วันหนึ่งนี่พี่เก็บได้กี่โลพี่
ถ้าช่วงพีคๆเมื่อก่อนโรงนี้เมื่อก่อนนะ
โรงเนี้ยโรงเนี้ย
ลงนี้นะลง
เมื่อออกเที่ยงนะได้ประมาณ 50 โล
50 โล
3,000 ก้อน
ครับ
ต่อวันเนี่ยจะได้อยู่ประมาณ 50 กิโล
ครับผม
3,000 ก้อนเนี่ยโอ้
ครับผม ใช่ หน้าแรกนะ หน้าแรกเลยได้อยู่
ครับ
ตกกิโลละเท่าไหร่ครับ
ถ้าเอาไปส่งเขาก็โลละ 70 ถ้าเราขายเองก็โลละ 80
ได้อยู่ ได้อยู่ กำไรเกือบครึ่งต่อครึ่ง
ครับ ได้อยู่
ก็ถือว่าเป็นรายได้เสริม อาชีพเสริมไปอาชีพหนึ่ง
เสริมครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณความรู้ดีๆ นะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ นี่แหละครับทุกท่านนะครับผม เกร็ดความรู้ ขอบคุณครับ